สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก เอ อี ซี ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ตเวทีแสงสีเสียงดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC ที วี Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาดหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัดติดตั้งแอร์บ้านแอร์โรงงานติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิดติดต่อสอบถามได้ที่เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง งานสานพลังภาคีอาสาสร้างจังหวัดเข้มแข็งสู่พัทลุงมหานครณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยทักษิณจังหวัดพัทลุงสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชนร่วมกับภาคีเครือข่ายเจ็ดสได้แก่สช.นิด้า สวรส สสส บพท.และสปสช.จัดงานสานพลังภาคีอาสาสร้างจังหวัดเข้มแข็งสู่พัทลุงมหานครโดยได้รับเกียรติจากนายรัฐศาสตร์ชิดชูผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการสานพลังภาคีอาสาสร้างจังหวัดเข้มแข็งสู่พัทลุงมหานครโดยผู้ว่ากล่าวเน้นย้ำถึงความสำคัญของการร่วมมือทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนจังหวัดพัทลุงสู่พัทลุงมหานครแห่งความสุขพร้อมยืนยันความมุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างยั่งยืนทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายในงานมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างภาคีภาครัฐและภาคประชาสังคมและชุมชนท้องถิ่นโดยมีการเสวนาและการนำเสนอแนวทางการพัฒนาในด้านต่างๆอาทิการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจผ่านเกษตรอุตสาหกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการพัฒนาสังคมแห่งปัญญาและโอกาสนอกจากนี้ยังมีการนำเสนอผลสำเร็จของการทำงานร่วมกันระหว่างภาคีทั้งเจ็ดสและชุมชนท้องถิ่นในสภาคนเมืองลุงซึ่งเป็นเวทีสำคัญในการสะท้อนความคิดและข้อเสนอแนะของประชาชนเพื่อกำหนดนโยบายและแนวทางพัฒนาจังหวัดพัทลุงอย่างมีส่วนร่วมงานนี้เป็นอีกก้าวสำคัญในการแสดงพลังของชุมชนที่เข้มแข็งและการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วนเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายของจังหวัดพัทลุงในฐานะพัทลุงมหานครแห่งความสุขอย่างแท้จริง
สุข สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หน่วยบริหารต่างจากการทำงานในอดีต คือการใช้กลยุทธ์ข้อมูลนำหรือ Data Driven กระบวนการพัฒนาอย่างแท้จริง เป้าหมายสำคัญของภาคีอาสามี สาม ประการ หนึ่ง สร้างงานที่ไม่ยึดติดกับหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หัวใจสำคัญของการขับ
ระหว่างภาคตะวันตกภาคตะวันออกนะครับ แต่ศักยภาพของพัทลุงเนี่ย มันทำให้ ทุกๆภาคเนี่ยเห็นว่าพัทลุงถึงจังหวัดเล็กนะแต่การสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐาน นะครับ หรือวิถีชีวิตต่างๆเนี่ยที่ผู้คนที่จังหวัดพัทลุงเนี่ย เป็นอยู่นะครับ มันจริงๆแล้วผมมาเนี่ย พอไปดูแรกๆผมก็ใช้เวลาอยู่กับพื้นที่ไปดูแล้วก็มองว่าศักยภาพของพัทลุงเนี่ยมันสามารถพัฒนาได้เยอะเลย นะครับโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ตรงนี้ผมก็เอามา ปรับใช้ในการทำงานนะครับ การลงพื้นที่การไปดูพื้นที่การไปดูแหล่งท่องเที่ยว การไปดูอาชีพนะครับทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชน
มาที่กล้องกลางนะครับ สิ่งที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่สองนะครับ แสดงความเข้มแข็งกันสักเฮ้ ยิ้มเลยครับ ยิ้มค้างเลยครับ ยิ้มค้างไว้
ที่จะร่วมกันจับตามองในวันนี้แล้วเนี่ย วันนี้เรายังมีการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจ วี ที เอส ยู นะคะ ก็ต้องขอต้อนรับ
พัทลุงสงขลาเนี่ยมาตลอดนะคะ อยู่กับลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลามาตั้งแต่ปีแรกนะคะ งานแรกเลยเนี่ยคือเก็บตัวอย่างน้ำนะคะ ตั้งแต่เป็นข้าราชการ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC ที วี Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน